สวัสดีครับผมเครื่องมือช่าง INGCO จากบริษัท ออ ทู Equipment วันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องมือช่างอีกหนึ่งตัวนะครับจะอยู่ในกลุ่มของแบตเตอรี่ครับเป็นเครื่องเจียร์สี่นิ้วนะครับตัวนี้กำลังไฟอยู่ที่ ยี่สิบ โวลต์นะครับความเร็วรอบของมอเตอร์อยู่ที่ เก้าพัน รอบต่อนาทีนะครับขนาดของแกนจับใบจะเป็น M สิบ นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับมอเตอร์จะเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับมอเตอร์แบบ brushless นะครับข้อดีของมอเตอร์ brushless ก็คือแรงบิด ของมอเตอร์จะมีแรงบิดเยอะกว่าตัวแบบที่ใช้แปรงถ่านนะครับ แล้วก็จะยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ให้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง นะครับเรามาดูกันนะครับในกล่องมีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ ขนาด ยี่สิบ โวลต์ สี่แอมป์ สองก้อนนะครับ แท่นชาร์จนะครับ มือจับ กาดบางใบนะครับ แล้วก็ตัวขันประกับล็อกใบ กระเป๋าหนึ่งอันนะครับแล้วก็คู่มือวิธีการใช้งาน ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นสินค้าตัวใหม่เราออกแบบมาเพื่อผู้ใช้งานโดยตรงนะครับ รูปทรงกระทัดรัดนะครับเหมาะมือครับแล้วที่สำคัญ ตัวนี้เราจะมี indicate บอกระดับแรงดันของแบตเตอรี่นะครับก็คือกดที่ปุ่มนี้เช็คดูได้ ว่าแบตตอนนี้เราใช้งานไปถึงระดับไหนแล้วเหลือกี่ก้อนกี่ก้อนนะครับแล้วรอบของมอเตอร์ตัวนี้จะปรับได้สองระดับนะครับก็คือรอบ low แล้วก็รอบ high นะครับโดยที่ ลูกค้ามาปรับที่ปุ่มนี้นะครับ ปรับปุ่มนี้ถ้าต้องการรอบเร็ว ปรับมาที่ระดับ high นะครับถ้าลูกค้าต้องการรอบต่ำก็ปรับตัว ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้มาโชว์ที่ low นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอ เครื่องมือช่างของ INGCO by อ ทู Equipment เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม